ครับนี่ครับเมื่อกี้พี่เขาบอกว่า ปลาอร่อย ร้านอาหารนี่เพื่อนๆนี่ ตัวเป็นตัวเป็นๆปลาม้าปลาแม่น้ำครับ นี่ครับ
อันนี้บ้านนอกเลย
อันนี้เลยครับอันนี้แบบบ้านๆเลยนะเพื่อนรสชาติ
รสชาติบ้านนอกมาก
รสชาติบ้านนอกมาก
อืม
แต่อร่อยใช่ปะล่ะ
อืม อร่อยหอม
โอเคครับอันนี้ต้มยำปลาม้านะฮะปลาแม่น้ำเหมือนกันนะฮะ เป็นปลาซิวคลุกเกลือใช่ไหม
ใช่คลุกเกลือหรือแช่น้ำปลาทุกอย่างน่าจะคลุกเกลือ
เนี่ย ปลาซิวคลุกเกลือทอดนะฮะปลาแม่น้ำเหมือนกันนะครับอันนี้ก็อร่อยนะครับเพื่อน ชูชีปลาเนื้ออ่อนนะครับปลาแม่น้ำนะครับเพื่อน นี่ครับ รสชาติอร่อยมากนะครับสวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้กรมชวนไปเที่ยวนะครับเราจะมากินข้าวกันที่ร้านครัวโบราณนะฮะที่ผมดูเมื่อกี้ ผมดูผมพิมพ์ว่าเอาที่ติดแม่น้ำที่พยุหะคีรีนะครับเพื่อนๆพยุหะนี่ก็อยู่ที่จังหวัดนครสวรรค์นะครับครับร้านอยู่ข้างหน้าเนี่ยครับ วันนี้เรามากันที่พยุหะนะครับร้านอาหารครัวโบราณนะฮะวันนี้กินกันไกลหน่อยถ้าเพื่อนๆได้ได้ feel บรรยากาศชายน้ำนะครับนี่ครับเมื่อกี้พี่เขาบอกว่าปลาอร่อยร้านอาหารครัวโบราณอยู่ที่พยุหะนะครับเดี๋ยวเราเข้ามาด้านใน วันธรรมดาอาจจะเงียบหน่อย นี่ครับปลาม้านี่เพื่อนๆนี่ ตัวตัวเป็นๆปลาม้าปลาแม่น้ำครับ เดี๋ยวไปด้านในนะฮะด้านด้านในคือด้านติดแม่น้ำโอ้โหบรรยากาศดีมาก
ไหนจานเดียว
ไม่จานเดียว พี่พิมพ์ไปว่าต้องการร้านอาหารติดแม่น้ำก็ขึ้นร้านเราเลยนุ่มแล้วอันนั้นเป็นอะไรแพรอะไร
ก็เป็นร้านอาหาร
เหมือนกันนี่ครับที่นี่พี่น้องบอกว่าปลาแม่น้ำทั้งหมดเมื่อกี้ปลาม้าตัวใหญ่มาก เหรอ
ต้มยำ ทอดก่อน
อ่ะชูชีปลาเนื้ออ่อนนี่ปลาลึง
ต้มยำอ่ะ
ต้มยำปลาม้าไหม ชูชีปลาเนื้ออ่อนต้มยำปลาม้าแล้วเดี๋ยวทอดอีกอย่างหนึ่งต้ม
ปลาซิวนี่คือปลายังไง
อ่าปลาเกลือครับ
ได้ก็ลองได้ปลาซิวตัวเล็กแค่สามสามสามเมนูก่อนไง อ่ะโอเคดูโอเคนี้ก่อนเดี๋ยวพี่ดูก่อน ข้าวสักครู่หนึ่งครับตอนนี้เขากำลังทำอยู่ในครัวนะฮะ นี่ครับเพื่อนๆมาแล้วนะฮะชูชีปลาเนื้ออ่อนนะครับเพื่อนๆก็ปลาเนื้ออ่อนนี่ชูชีอันนี้มันจะมีหลายอย่างนะครับเพื่อนๆเพื่อนๆบางที่นะชูชีเขาจะใส่กะทินะฮะแต่ชูชีแบบ แล้วแต่พื้นที่นะครับอันนี้ก็เขาไม่ได้ใส่กะทิเป็นแบบ ผัดพริกแกง นี่ปลาแม่น้ำของแท้เลยนะครับเพื่อนเดี๋ยวเรามาชิมกันนะครับ
นู่นเลยพี่
ตัวเมื่อกี้นะ
ค่าใหม่
โอ้ เมื่อกี้ครับปลาม้าตัวเมื่อกี้นะครับปลาม้าแม่น้ำลง นี่ครับเดี๋ยวเรามาชิมรสชาตินะฮะ นี่ตัวเมื่อกี้เลยที่ผมถ่ายดูเมื่อกี้นะพอเห็นปุ๊บเล่นเลยอันนี้ก็จะเป็น อันนี้ก่อนตักต้มยำปลาม้าก่อน นี่ ปลาสดจริงเว้ย นี่ครับเพื่อนๆต้มยำปลาม้าน้ำใสนะฮะ แล้วก็อันนี้เป็นปลาซิวแม่น้ำ ปลาซิวปลาสร้อยนี่ผมผมพูดไปนี่ผมกลืนน้ำลายไปเนี่ย
อืม ปลาซิว
อืมปลาซิวอ่ะเดี๋ยวจะดูเดี๋ยวให้ผู้ดำเนินรายการชิมนะฮะอร่อยไหมดีอ่ะ อันนี้ใช้มือเลยนะเพื่อน นี่ ปลาซิวเธอชิมอันนี้ดิอันนี้ได้สองอย่างแหละนี่ใส่กะทิอันนี้เป็นคนละแบบนะ
อืม
แล้วแต่
อันนี้ชูชีแห้ง
นี่เป็นชูชีแห้ง วันนี้ไม่ได้เอาเครื่องมือถ่ายทำมานะฮะ เลย คลิปอาจจะดู
วักเลย
ทุลักทุเลไปหน่อยปลาเนี่ย ปลา
ปลาสดใช่ไหม
ใช่มันเป็นปลาสดด้วยแล้ว เจ้าของร้านเขาเข้าใจทำนะรู้ว่าทำไมเขาเอาไอ้ตรงท้องท้องมาให้เรากิน อันนี้เป็นอาหารตามสั่งด้วยนะครับ ตอนแรกเราก็กินอาหารตามสั่ง
สั่งไปสั่งมา
ทำไปทำมาเป็นอาหารแทน ปลาสดมากอร่อยอ่ะปลาแม่น้ำอร่อยมากไข่ปะข้าวไข่ก้าง
เอาดิ
อันนี้ อันนี้ เขาไม่เคยกินข้าวหมดจานเพราะว่าอร่อยไม่อร่อยเนี่ย แล้วลุงเป็นคนกินข้าวยากกับข้าวยากมาก คนกินข้าวยากจะกินข้าวหมดจานนะว่าอร่อยปะร้านนี้เหมาะกับมากินครอบครัวแล้วกินชายน้ำอันนี้ก็เป็น นี่ครับ ชูชีปลาเนื้ออ่อนนะฮะนี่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  อันนี้ชูชีแบบไม่ใส่กะทิ นะเพื่อน คือข้าวแบบชาวบ้านเนาะชาวบ้านเลยแหละอืมหวานหน่อยถ้าเค็มก็ขอน้ำปลาที่น้ำปลาเขาหน่อยได้นะครับ ร้านนี้เนี่ยเปิดมา หลายสิบปีแล้วเพื่อนถ้าอยากกินปลาแม่น้ำอร่อยอร่อยนะครับแนะนำเลยร้านครัวโบราณที่อำเภอพยุหะคีรีนะครับอยู่ติดกับแม่น้ำเลย ต้มยำปลาม้าอร่อยมากนี่ไม่ได้ต้มเป็นหม้อนะครับต้มสดๆเลยอืม ก็ แนะนำนะครับเพื่อนถ้ามากินไม่ผมก็มากินครั้งแรกนะถ้าอยากมากิน ปลาแม่น้ำแนะนำเลยที่พยุหะร้าน ครัวโบ ร้านครัวโบราณนะครับปลาแม่น้ำ อร่อยปลาบู่ก็มีผมกลัวกินไม่หมดก็เลยไม่ได้สั่ง ใช่เขามีลูกค้าเข้าเรื่อยๆนะครับ
น่าจะนะ
เนี่ยเพื่อนๆถ้าเป็นแบบต้มยำลูกทุ่งอะนะให้ดู เป็นพริกขี้หนูแห้งแบบ แล้วเขาก็ตับ อืมอร่อยอ่ะ อร่อยจริง ถ้าไม่เชื่อผมลองมากินดูนะ ถูกใจทุกเมนูเลยเพื่อนๆอร่อยจริงเหมือนเราไปกินข้าวแบบต่างจังหวัดอ่ะ ไปให้ป้าทำกับข้าวให้กินอะไรเงี้ย รสชาติแบบ รสชาติบ้านนอกนี่ไม่ใช่ไม่อร่อยนะ ที่พูดเมื่อกี้รสชาติบ้านนอก มันนอกบ้านนอกอ่ะ อร่อยมาก รสชาติอร่อยมาก เพื่อนก็อยากให้เพื่อนๆมาลองกินดูนะฮะโอ้เนี่ยครับหมดทุกอย่างเลยนะฮะอร่อยจริงๆครับเพื่อนๆครับเพื่อนๆวันนี้กรมชวนไปเที่ยวนะกินที่ครัวโบราณนะเพื่อนๆมองตรง อร่อยมากนะครับเดี๋ยวเราไปคิดตังค์ว่ามันจะเท่าไหร่นะครับเพื่อนๆไป ครับเพื่อนๆก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กด subscribe ให้กับกรมชวนไปเที่ยวด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ เปิดมานานยังครับป้า ยี่สิบกว่าปี ครับ ครับเพื่อนๆคิดบิลออกมาแล้วก็จบไปที่หกร้อยสี่สิบบาทนะครับผม กินริมน้ำไงก็เลย
มันเงียบพี่ตอนนี้ครับ
ครับเพื่อนๆถ้าอยากกินปลาแม่น้ำนะครับก็แนะนำเลยนะครับให้มาที่ครัวโบราณนะครับเพื่อนๆอยู่ที่อำเภอพยุหคีรีนะครับเพื่อนๆจังหวัดนครสวรรค์นะครับ บอกเลยนะครับเพื่อนปลาแม่น้ำอร่อยมากนะครับสำหรับวันนี้กรมชวนไปเที่ยวสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ